ครับสวัสดีครับผมนายประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์ครับประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติครับมีความในใจที่จะขออนุญาตส่งข่าวไปถึงผู้เกี่ยวข้องในรัฐบาลครับข้อแรกนะครับก็ต้องขอบคุณรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจนะครับที่ได้มีมาตรการหรือนโยบายเนี่ยเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในชนบทอยู่เนืองๆก็ต้องขอขอบคุณครับแต่ว่ามาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 ระบาดนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสอบถามผมมาหลายหลายส่วนมากก็ยังขาดความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขออนุญาตส่งข่าวถึงท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะได้มีนโยบายหรือมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรในชนบทโดยเฉพาะเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรในชนบทได้รับผลกระทบในหลายมิติเหลือเกินอาทิเช่นปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ยซึ่งแล้งต่อเนื่องมาแล้ว2ปีนะครับวันนี้ในชนบทเนี่ยผลิตยากมากอันที่2เนี่ยเรื่องปัญหาเรื่องโควิดส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรนะถึงแม้ผลิตได้เนี่ยการขายสินค้าเกษตรหรือขายผลิตภัณฑ์การสินค้าเกษตรเนี่ยก็ยากมากอาทิเช่นการส่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างโมเดิร์นเทรดทั้งหลายเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยอันที่2เนี่ยการซื้อขายในตลาดสดเนี่ยเบาบางมากส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับก็ไปซื้อสินค้าอาหารแห้งไปกักตุนไว้ในบ้านมากกว่าที่จะไปจับจ่ายใช้สอยในสินค้าสดก็มีพืชผลหลายตัวเนี่ยนะครับซึ่งผลิตแล้วเนี่ยก็ขายยากหรือขายไม่ได้เลยนะครับผมเชื่อมั่นได้ว่าปัญหาต่างๆที่ทับถมมาเหล่านี้นะครับส่งผลทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยขาดเม็ดเงินในการแก้ปัญหาครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอวิงวอนให้รัฐบาลนะครับวางมาตรการให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อจะได้ส่งผ่านเม็ดเงินถึงพี่น้องเกษตรกรในชนบทซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญมากนะครับหากว่าขาดการเม็ดเงินลงไปหมุนเวียนเนี่ยเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยผมคิดว่าคงจะสาหัสพอสมควรสำหรับปีการผลิตปีนี้ นะครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่อยากจะขออนุญาตส่งข่าวถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลคือต้องยอมรับจริงๆว่าภาคชนบทเรานะครับอ่อนแอมากจะพูดว่าล่มสลายเนี่ยก็พูดได้เพราะว่าหนี้สินรุมเร้ามากมีปัญหาเรื่องที่ทำกินที่รุนแรงมากมีปัญหาเรื่องราคาพืชผลเนี่ยที่ไม่ดีต่อเนื่องมาหลายปีจึงถือว่าเป็นภาคการผลิตที่อ่อนแอมากแต่ถึงกระนั้นเนี่ยภาคการเกษตรในชนบทเนี่ยกลับเป็นเบาะรองรับประเทศชาติทั้งประเทศในยามเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจซึ่งช่วยชีวิตผมเนี่ยนะครับประสบมาแล้วหลายครั้งในคราวต้มยำกุ้งปี 40 เนี่ยท่านทั้งหลายทราบกันดีว่าคนหลั่งไหลกลับชนบทกันเนืองแน่นเลยนะครับเพราะตกงานในเมืองหมด Financial Sector ล่มสลาย Real Estate ล่มสลายภาคการเงินการธนาคารเนี่ยเผชิญกับปัญหาหนี้เสียกันจนเกินความสามารถที่จะรับได้คนตกงานกันนับไม่ไหวภาคชนบทในเวลานั้นน่ะเป็นภาคที่อุ้มปัญหานะครับลูกหลานทั้งหลายเนี่ยกลับมาในชนบทเนี่ยมีอาหารกินมีที่ซุกหัวนอนแต่ในระหว่างปี 40 น่ะโชคดีที่ประเทศไทยเนี่ยฝนดีตลอด 2 ปี ค่าเงินที่ตกต่ำฝนดีทำให้ภาคชนบทเนี่ยสามารถจะรองรับปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจได้และฟื้นประเทศชาติได้โดยเร็วแต่ปีนี้แตกต่างมากปีนี้เนี่ยภาคชนบทเนี่ยถูกดูดซับความมั่งคั่งเนี่ยจนอ่อนแรงยิ่งกว่าปี 40 มากมายนักที่สำคัญคือเผชิญกับปัญหาวิกฤตการณ์ภัยแล้งตั้งแต่ปีที่แล้วจวบจนปีนี้ฝนก็ยังคงไม่ดีน้ำในห้วยก็ไม่มีน้ำในเขื่อนก็เลยน้อยเต็มทีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจนักว่าหากว่าไม่มีมาตรการเนี่ยในการฟื้นฟูภาคชนบทให้กลับมาเข้มแข็ง เป็นเศรษฐกิจฐานรากเป็นที่รองรับของสังคมไทยในยามเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจหรือสังคมเนี่ย ได้กี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้วล่ะที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องหันกลับมามองภาคชนบทนะครับให้กลายเป็นภาคที่มีการผลิตที่เข้มแข็ง ให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจบนพื้นฐานภูมิปัญญาของเขาบนพื้นฐานของทรัพยากรที่เขามีอยู่นะครับในการสร้างเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมาท่ามกลางวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจของชาติในคราวนี้ให้ได้ ผมเชื่อมั่นได้ว่าภาคชนบทไทยเนี่ยยังคงมีศักยภาพหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลเอาใจใส่เนี่ยนะครับควรจะมาดูแลเขา วางนโยบายวางแนวทางในการพัฒนาภาคชนบทให้กลายเป็นเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง ผมเชื่อมั่นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับสามารถจะก้าวเดินก้าวใหญ่เพื่อจะเป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่ประชาคมโลกได้ในทางกลับกันหากว่ายังคงทอดทิ้งภาคชนบทให้อ่อนแรงขนาดนี้หากว่าเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอีกไม่กี่ครั้งผมเชื่อมั่นได้ว่าคงจะมีผลกระทบถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทยทั้งระบบนะครับแล้วก็โอกาสฟื้นฟูจะยิ่งยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอถือโอกาสนี้ส่งข่าวถึงรัฐบาลครับถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับขอบคุณครับ